พัฒนาทางคู่สู่โอกาสใหม่ของชาวอีสาน ปัจจุบันการเดินทางด้วยรถไฟนับเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักสู่ภาคอีสาน สถานีรถไฟจึงเป็นเหมือนแหล่งนัดพบของทั้งผู้คนและสินค้าหลากชนิด ด้วยเหตุนี้เองการพัฒนารถไฟทางคู่จึงให้ความสำคัญกับการปรับปรุงสถานีรถไฟเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ
ถ้าปรับปรุงสถานีใหม่บ่อยากให้ซับซ้อน
อยากให้เห็นหม้องขายตั๋วง่ายๆค่ะ จะได้ซื้อตั๋วสะดวก
ทำห้องน้ำให้คนพิการให้มันเขาได้เข้าสบายจักหน่อย
อยากให้มีทางลาดสำหรับรถเข็นมีลูกกรงเกาะ
ให้มีเอกลักษณ์อันความเก่าเก่าไว้จักหน่อยนะครับเด้อ
จากการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งาน สนข.จึงกำหนดให้การออกแบบสถานีใหม่นั้นมุ่งเน้นผสานความทันสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ที่สื่อความเป็นอีสานผ่านตัวอาคารสถานีพร้อมจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนชรา ผู้พิการ และเด็ก เช่น ลิฟต์ บันไดเลื่อน ทางลาด และห้องน้ำสำหรับผู้พิการเพื่อรองรับปริมาณการเดินทางที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคาดว่าเมื่อรถไฟทางคู่สายนี้เปิดให้บริการจะส่งผลให้มีปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจากปีละ สอง ล้านคนเป็น สิบ ล้านคน เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าจาก สี่แสน ตันเป็น สี่ ล้านตันต่อปี โดยใช้เวลาในการเดินทางลดลงกว่าครึ่ง รถไฟทางคู่จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยกระจายความเจริญส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องชาวอีสานบ้านเรา เพิ่มทางคู่เปิดประตูเศรษฐกิจด้วยสายทางจิระขอนแก่นโดยสนข.ข้อมูลโครงการคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จิระ ขีดขอนแก่น ดอท คอม